สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูเก๋กับครูมยุรี จะมาพาเด็กๆ ไปฝึกอ่านภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆเห็นสนามเด็กเล่นของโรงเรียนเราไหมคะ เด็กๆคิดถึงโรงเรียนเราไหมคะ ถ้าเด็กๆคิดถึงโรงเรียนของเรา ต้องขยันฝึกอ่านหนังสือนะคะ จะได้มาโรงเรียนเร็วๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านภาษาไทยกันแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
เรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ดูกา ดออูดู กออากา ดูกา เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูกา ดออูดู กออากา ดูกา คูนา คออูคู นออานา คูนา เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ คูนา คออูคู นออานา คูนา ปลาทู ปอลออาปลา ทออูทู ปลาทู เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลาทู ปอลออาปลา ทออูทู ปลาทู หาปู หออาหา ปออูปู หาปู เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หาปู หออาหา ปออูปู หาปู ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ มาลาดูกา เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาลาดูกา อาดูรูงู เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาดูรูงู แม่หาปลาทู เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่หาปลาทู วันนี้นะคะคุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าคำไหนอ่านว่าดูกา ดออูดู กออากา ดูกา ใช่แล้วค่ะ คำนี้อ่านว่าดูกา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคำไหนอ่านว่าหาปู หออาหา ปออูปู หาปู ใช่แล้วค่ะ คำนี้อ่านว่า หาปู เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่า ปลาทู ปลออาปลา ทออูทู ปลาทู ถูกต้องแล้วค่ะ คำนี้อ่านว่า ปลาทู เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เด็กๆคงตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ ครูขอปรบมือให้กับเด็กๆที่ตอบถูกกันทุกคนเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่บ้านเหงาไหมคะ ถ้าเด็กๆเหงา เด็กๆอยากมาโรงเรียนหรือยังคะ คุณครูเตรียมสวนสัตว์ สนามเด็กเล่นมาให้เด็กๆ เด็กๆอยากมาโรงเรียนหรือยังคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากมาโรงเรียนแล้ว เด็กๆ ต้องฝึกอ่านหนังสือให้เยอะๆนะคะ จะได้เตรียมตัวไปปหนึ่ง เราจะไปปหนึ่งกันแล้วนะคะลืมเด็กๆต้องดูแลตัวเอง สวมหน้ากาก เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ เวลาออกนอกบ้านด้วยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ